หลายเรื่องราวนะครับนะเอาธรรมะของ นะของหลวงพ่อหม่อมมาพูดหน่อยนะครับนะธรรมะก็บางบางครั้งในชีวิตนะครับก็มีธรรมะเข้ามาบ้างอะไรมาบ้างนะครับนะอย่างเนี้ยฮะนะหลวงพ่อหม่อมนะครับธรรมะธรรมะในบ้านต้องขยันประหยัด ธรรมะในวัดต้องให้อดให้ทนนะอันนี้นะเป็นธรรมะของหลวงพ่อหม่อมอนุตตโลพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดสว่างธรรมารามบัวใหญ่นครราชสีมา ท่านดังพระขุนแผนพรายปรำบวน นะปรำบวนนะครับก็เป็น นะเป็นภาษาเขมรนะฮะนะภาษาเขมรซึ่ง นะ พระขุนแผนรุ่นนี้ได้รับความสนใจ จากลูกศิษย์ลูกหาค่อนข้างมากทีเดียวนะหลวงพ่อหม่อมนะท่านเป็น นะท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ ครูสลาคุณาวุฒิ นักแต่งเพลงชื่อดัง ท่านศรัทธานะครับนะก็งานกฐินทุกปีครูสลาสละเวลานะไปร่วมงานทุกปีฮะนะไม่เคยนะไม่เคยขาดเลยนะครับเพราะว่าศรัทธาในหลวงพ่อหม่อมอย่างมากทีเดียวนะหลวงพ่อหม่อมท่านเก่งหลายอย่างนะ นะเก่งหลายอย่างนะครับนะสิ่งที่ผมได้ไปสัมผัสเนี่ย นะก็รู้ว่าท่านนอกจากนะนอกจากการสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตาชีวิตนะน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านทำน้ำมนต์ไว้หลายตุ่มเลยนะ นะเวลาที่ใครไปก็จะไปอาบน้ำมนต์กับท่านนะครับถ้ามีบางคนก็มีทุกข์มีร้อนนะครับนะมีเรื่องมีราวในชีวิตผมว่ามันก็มีกันทุกคนแหละนะสลับกันไปมานะครับนะถ้าทุกข์หนักๆก็บางทีก็ไปหานะพระหาวัดเพื่อให้ ให้ได้ปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลหรือทำให้สบายอกสบายใจมากขึ้นการไปหาหลวงพ่อหม่อมเนี่ยผมเคยฮะ นะเคยไปหาตอนนั้นนะตอนนั้นพระเกจิ แดนใต้ท่านทักนะครับว่านะ นะดวงไม่ดีนะดวงไม่ดีผมก็เลยไปให้หลวงพ่อหม่อม ท่านทำให้นะท่านทำให้นะสะเดาะเคราะห์นะสืบชะตาชีวิตให้ นะครับก็ทุกอย่างก็นะดีขึ้นนะที่ที่หนักก็เป็นเบาที่เบาก็ไม่เกิดอะไรประมาณอย่างนั้นนะตามความเชื่อความศรัทธานะครับนะหลวงพ่อหม่อมปัจจุบันเนี่ย ท่านได้ นะท่านได้สร้าง เมรุเผาศพเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วนะตอนนี้ท่านกำลังสร้างพระใหญ่อยู่ นะใครที่อยากจะไปร่วมบุญกับหลวงพ่อหม่อมก็ไปกันได้นะครับนะหลวงพ่อหม่อมมีคนไปกันเยอะเลยอยู่ที่บัวใหญ่นครราชสีมานะครับท่านเมตตานะครับนะองค์นี้นะเมตตาอย่างมากทีเดียว นะ อ่ะนะให้ดูรูปกันหน่อยอันนี้เป็นรูปนะหลวงพ่อหม่อมนะครับนะรูปหลวงพ่อหม่อมเนี่ยครับนะหลวงพ่อหม่อมแล้วก็มีรูปถ่ายที่ครูสลาคุณาวุฒินะอยู่ร่วมในพิธีด้วยนะครับนะนี่ ใครที่ นะอยากจะไปหาหลวงพ่อหม่อมตอนนี้ชาวต่างประเทศ นะชาวต่างประเทศเข้ามากันเยอะนะ นะเข้ามากันเยอะพอเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็ไปหานะไปหาหลวงพ่อหม่อมหลวงพ่อหม่อมฉายาท่าน นะหลวงพ่อหม่อมจริงๆเนี่ยนะครับฉายาทั่วไปนะฉายาทางพระก็อนุตตโร แต่ฉายาที่ที่เรียกติดก็คือนะผีย่านนะผีย่านก็คือผีกลัว นะผีกลัวทำไมฉายาผีกลัวถึงมาติดอยู่กับตัวท่านเพราะว่า มีหลายครั้งหลายหนนะครับ นะเมื่อก่อนก็เป็นเช่นนี้นะครับก็คือมีคนเนี่ยถูกนะถูกผีเข้านะครับนะยุคสมัยนี้ก็ไม่รู้ว่ามีมีนะมากมายขนาดไหนจริงหรือไม่ก็ว่ากันไปนะครับนั้นผมก็บอกตรงๆนะผมเคยถามนะเกจิหลายองค์ นะผมถามท่านนะอย่างในส่วนของหลวงพ่อหม่อมเนี่ย เขามาเนี่ยนะครับนะคนโดนผีเข้าเนี่ยพอมานะ นะมาหาท่านท่านทำพิธีให้อาบน้ำมนต์ให้นะผีก็ออกฮะ ผมเคยถามพระเกจิหลายรูปนะครับเวลาที่ผมสัมภาษณ์ขอความเมตตาพูดคุยกับท่านเนี่ย ผมยังนะผมยังกังขาระหว่างผีเข้า นะกับ กับเป็นเป็นโรคจิตนะฮะ นะเพราะบางคนเนี่ยนะครับเป็นเป็นโรคจิตนะอันนี้ต้องยอมรับกันนะ ต้องยอมรับนะบางทีเขาก็เขาก็หาว่าว่าผีเข้านะบางทีก็เป็นเป็นโรคจิตนะฮะจิตอ่อนๆจิตยังไงอย่างเงี้ยนะทุกแต่ทุกคนมีโรคจิตหมดนะ นะอย่าไปว่าคนนู้นคนนี้เขาเป็นโรคจิตทุกคนมีโรคจิตอยู่ในตัวเองหมดนะ จะแสดงมากหรือแสดงน้อยเท่านั้นเองนะครับ จะแสดงมากแสดงน้อยเท่านั้นเองบางคนท่านเห็นไหมนะพูดคนเดียวทั้งวัน นะบางคนก็กินทั้งวัน นะบางคนก็นอนทั้งวัน นะบางคนก็นะคือคือมีมีความพิเศษของแต่ละบุคคลไอ้นั่นเขาเรียกว่าเป็นโรคจิตของแต่ละบุคคลนะครับแต่ว่าจะแสดงมากแสดงน้อย อันนั้นก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลเขาจะแสดงออกมาอย่างไรนะครับแต่ที่เห็นเนี่ย ถ้าเป็นนะเป็นผีเข้าจริงๆเนี่ยนะครับ นะส่วนใหญ่ก็ก็ไม่นะพอไปหาพระพระท่านรู้ ว่าเป็นเป็นโรคจิตหรือว่าเป็นเป็นในส่วนของของผีเข้าอะไรแบบเนี้ยท่านก็สามารถจะขับไล่ได้นะอย่างที่นะเกจิหลายๆองค์ท่านท่านทำนะฮะก็มีมี นะมีน้ำมนต์ นะมีน้ำมนต์ทำน้ำมนต์ขับไล่นะครับแล้วก็ใช้มนต์นะใช้มนต์คาถาที่ร่ำเรียนมาหลวงพ่อหม่อมท่านท่านชอบเรื่องการธุดงค์ฮะ ท่านธุดงค์มานะธุดงค์มาตลอดนะนะเข้าป่าเข้าอะไรธุดงค์มาตลอดคือการธุดงค์เนี่ย การใช้ชีวิตให้คุ้นชิน กับในเรื่องราวต่างๆนะครับ นะความลำบาก ในการดำรงนะดำรงชีวิต นะพระเราส่วนใหญ่จะผ่านการนะผ่านการธุดงค์นะถ้าได้ไปดูไปดูเกจิหรือพระคณาจารย์สายป่านะเก่าๆเนี่ยจะชอบธุดงค์ไปตามป่าเขา นะผมเคยไปนะไปเดินตามป่าตามเขาผมบอกว่าโอ้โหลำบากมากนะ นะบางทีขึ้นเนี่ยนะอย่างบางนะอย่างสมัยก่อนเนี่ยท่านข้ามน้ำข้ามทะเลขึ้นนะขึ้นภูเขาอะนะภูลังกาอย่างเงี้ย นะท่านเคยไปไหมภูลังกาโอ้โห นะคือเขาบอกว่าไปลำบากได้บุญมากอะนั่นมันก็จริงฮะ นะแต่ไปลำบากเนี่ยไปในในลักษณะที่ร่างกายยังแข็งแรงเนี่ยนะครับผมบอกไอ้นั่นน่ะน่าจะดีกว่าถ้าไปในขณะที่ร่างกายนะร่างกายทรุดโทรมแล้วเนี่ยผมบอกว่านะอย่าไปเลยมันทำลายสังขารทำลายร่างกายตัวเองนะอย่างผมเนี่ยผมบอกตรงๆนะผมไปเนี่ย นะไปขึ้นนะไปขึ้นเขาอะไรแบบเนี้ยนะครับนะอยากไป แต่พอไปแล้วท่านเชื่อไหม โอ้โหนะเขาเนี่ยนะชันๆอย่างเงี้ยเราต้องโหนตัวขึ้นไปนะตอนขึ้นก็ว่ายากแล้วละตอนลงยิ่งยากกว่าอีกนะครับถลายลงมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วเนี่ยนะต้องดูอะถ้าถ้าสุขภาพร่างกายไม่ไหวก็อย่าไป อย่าไปทรมานกับเรื่องแบบนี้นะครับนะ นะก็สมัยเมื่อก่อนพระธุดงค์ก็จะเป็นอย่างนั้นท่านก็จะไปผมก็ยังสงสัยว่าบางทีเนี่ยนะโอ้โหทางเดินยากลำบากมากทำไมท่านไปได้ท่านไปถึงนะเนี่ยนะฮะความมานะพยายามนะของพระเก่าๆเนี่ยมีสูงแล้วส่วนใหญ่ท่านก็ไปอยู่ตามถ้ำตามป่าตามเขาเนี่ยนะในถ้ำก็มีคนตายซับตายซ้อนอะไรอยู่นะครับนะบางคนก็บอกว่านะไม่เชื่อเรื่องจิตวิญญาณไม่เชื่ออะไรก็ลองไปอยู่ฮะแล้วท่านจะรู้ว่าเรื่องพวกนี้มีอยู่จริงฮะ นะมีอยู่จริง นะ ผมพูดถึงหลวงพ่อหม่อม นะหลวงพ่อหม่อมผีย่านนะครับก็เอาเรื่องราวตรงนี้มาเล่าสู่กันฟัง